หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พุทธคุณเจริญรุ่งเรืองไม่ฝืดเคืองขัดสน แคล้วคลาดปลอดภัย เหรียญวันเกิดหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน รุ่นประพัจิต เก้าสามเก้า สถาพร หลวงพ่อเงินเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองสามสี่แปด สมัยนั้นยังไม่มีการใช้นามสกุล เป็นเหรียญกลมเนื้อทองเหลืองขนาดหนึ่งนิ้ว ขอบเหรียญมีขนาดสองมิลลิเมตร ด้านหน้าเขียนว่าเหรียญวันเกิดหลวงพ่อเงินพุทธโชติ สิบหก กันยายน สองสามสี่แปด ตำบลบางคลาน มีอักษรขอมคำว่านะอยู่บนผ้าสังคติ ด้านหลังเขียนรุ่นประภาจิต เก้าสามเก้า สถาพร ซึ่งเหรียญนี้สร้างขึ้นปี สองห้าสี่ศูนย์ แล้วย้อนไปจากปีที่สร้าง เก้าร้อยสามสิบเก้า ปี จะตรงกับปีพศ หนึ่งหกศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นปีที่ก่อตั้งจังหวัดพิจิตร โดยเจ้ากาญจนกุมารราชบุตร พระยาโคตบังในสมัยกรุงสุโขทัย ถัดขึ้นไปจะเป็นยันน้ำเต้า มีอักษรขอมที่เขียนอยู่ในยันน้ำเต้า ชั้นแรกคือคำว่าตะ ชั้นที่สองคือคำว่าสะ ชั้นบนสุดคือคำว่าถะ ถัดขึ้นไปเป็นยันอุณาโลม และมียันนะอยู่บนยอดยันอุณาโลม มีคำกล่าวในหมู่ผู้ที่ศรัทธาว่า ใครมีพระหลวงพ่อเงินจะเจริญรุ่งเรืองไม่ฝืดเคืองขัดสน แม้ตกอยู่ในภาวะอันตราย จะแคล้วคลาดได้อย่างน่าอัศจรรย์ และไม่สำคัญว่าพระเครื่องรุ่นนั้นจะทันท่านหรือไม่